สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เอ่อมักจะมาพร้อมกับฤดูเก็บเกี่ยวอ้อย แต่ตอนนี้เหมือนจะมีมาตรการใหม่ๆออกมา
ค่ะ เป็นเรื่องที่คอรมอเพิ่งมีมติไปเลยค่ะ เมื่อ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง อนุมัติโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย ฤดูการผลิตปี หกเจ็ดหกแปด นี่แหละค่ะ
อ๋อ ครับ เป็นมติครมล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือมาจากประกาศของทางราชการโดยตรงเลย
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่า ว่ามาตรการนี้คืออะไรกันแน่ ใครได้ประโยชน์ แล้วก็เอ่อเป้าหมายหลักๆ โดยเฉพาะเรื่องลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ คือมตินี้เขามอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ โดยสอนหรือสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเป็นคนดูแลหลัก วัตถุประสงค์ก็ชัดเจนค่ะ คือช่วยเกษตรกรชาวไร่อ้อย แต่ที่เน้นมากๆเลยคือเรื่องการเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดี
อ้อยสดคุณภาพดี คำนี้สำคัญเลยใช่ไหมครับ เพราะมันโยงกับการลดเผาโดยตรง
ใช่เลยค่ะ หัวใจหลักเลยเพื่อลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากการเผาอ้อย แล้วกลไกจูงใจที่เขาใช้ก็น่าสนใจนะคะ คือให้เงินช่วยเหลือ
อ๋อ มีเงินช่วย
ค่ะ แต่มีเงื่อนไขสำคัญเลยนะคะว่าให้เฉพาะชาวไร่ที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี แบบเอ่อร้อยละร้อยเท่านั้น
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ ต้องไม่เผาเลยถึงจะได้เงินส่วนนี้ไป
แล้วอัตราที่ช่วยนี่เท่าไหร่ครับ พอจะตึงใจได้ไหม
ตัวเลขอยู่ที่ หกสิบเก้า บาทต่อตันอ้อยค่ะ
หกสิบเก้า บาทต่อตัน อืม ก็น่าคิดนะครับว่าตัวเลขนี้จะพอให้เปลี่ยนพฤติกรรมได้ไหม โดยเฉพาะเงื่อนไขที่ว่าต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์
นั่นสิคะ ก็ต้องรอดูผลในทางปฏิบัติว่ามันจะ work แค่ไหน
การตั้งเงื่อนไขแบบนี้ก็ชัดเจนว่าต้องการผลักดันจริงจัง แล้วเรื่องงบประมาณทั้งหมดล่ะครับสำหรับโครงการนี้
กรอบวงเงินรวมที่อนุมัติไว้นะคะ คือ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทค่ะ
ห้าพัน กว่าล้านบาทไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเยอะพอสมควร
แล้วเบื้องต้นในเงินมาจากไหนครับ
ตามมติคือให้ใช้เงินทุนจากธกสนะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สำรองจ่ายไปก่อน
อ๋อ ก็สมเหตุสมผลเพราะธกสก็ใกล้ชิดเกษตรกรอยู่แล้ว
ค่ะ
มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจ คือเรื่องช่องทางจ่ายเงิน เหมือนเขาจะเอาเทคโนโลยีมาใช้ด้วย
ใช่เลยค่ะ อันนี้คอรมอเขาก็มอบให้กระทรวงอุตสาหกรรมไปดูความเป็นไปได้ ที่จะจ่ายเงินผ่านเอ่อแอปพลิเคชันทางรัฐ
อ๋อ แอปของรัฐเลย
ค่ะ ก็ตามนโยบายรัฐบาลดิจิทัลนะคะ แล้วก็น่าจะสะดวกกับเกษตรกรมากขึ้นถ้าทำได้จริงก็น่าสนใจมาก
ครับ ก็น่าจะเป็นมิติใหม่เลยทีเดียว แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ ตอนนี้เกษตรกรต้องทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ทางสอนเขาก็แจ้งโรงงานน้ำตาลไปแล้วนะคะ ให้ช่วยรวบรวมส่งเลขที่บัญชีธกสของชาวไร่อ้อยที่เป็นคู่สัญญาแล้วก็มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ คือตัดอ้อยสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ แล้วมีรายละเอียดเรื่องบัญชีที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ เขาเน้นว่าต้องเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธกสนะคะ เล่มเขียวหรือแดงก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญคือบัญชีต้องยังใช้งานได้อยู่ ไม่ใช่บัญชีที่แบบว่าหยุดเคลื่อนไหวนานเกิน สามสิบหก เดือน
อ๋อครับ เพื่อให้โอนเงินได้ไม่มีปัญหา
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลเลขบัญชีพวกนี้ก็ต้องผ่านการรับรองก่อน
ใครเป็นคนรับรองครับ
ต้องให้คณะทำงานควบคุมการผลิตประจำโรงงานเป็นคนรับรองข้อมูลค่ะ เหมือนเป็นคนยืนยันว่าชาวไร่คนนี้เข้าเกณฑ์จริงนะ ตัดอ้อยสด ร้อยเปอร์เซ็นต์จริง
เข้าใจครับ แล้วมีกำหนดเวลาไหมครับสำหรับเรื่องส่งข้อมูลบัญชีนี้
มีค่ะ ค่อนข้างเร่งด่วนเลย คือให้โรงงานส่งข้อมูลที่รับรองแล้วเนี่ยภายใน สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลยค่ะ
อ๋อ ก็สิ้นเดือนนี้แล้วสินะครับ
ค่ะ ต้องรีบดำเนินการกันหน่อย
ชัดเจนครับ สรุปง่ายๆก็คือ รัฐใช้เงิน หกสิบเก้า บาทต่อตัน เป็นแรงจูงใจให้ชาวไร่ตัดอ้อยสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใช้งบรวมๆ ห้าพัน กว่าล้าน ให้ธกสสำรองจ่ายไปก่อน แล้วก็มีแนวคิดจ่ายผ่านแอปรัฐด้วย
ใช่ค่ะ
ส่วนชาวไร่ที่มีสิทธิ์ก็ต้องเช็คบัญชีธกสตัวเองให้ดี ให้มันยังใช้งานได้ แล้วโรงงานก็ต้องรีบส่งข้อมูลให้ทันสิ้นเดือนมิถุนายนนี้
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือภาพรวมของมาตรการแล้วก็ขั้นตอนต่าง
ครับ แต่ก็น่าคิดต่อนะครับ อย่างที่ว่า
ๆ ค่ะ
คือแรงจูงใจ หกสิบเก้า บาทต่อตัน กับเงื่อนไขที่เข้มข้นว่าต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะพอไหมที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมการเผาที่ทำกันมานาน
นั่นล่ะค่ะ คือคำถามสำคัญเลยว่ามันจะเพียงพอหรือเปล่าหรือเป็นแค่เอ่อจุดเริ่มต้นที่อาจจะต้องมีอย่างอื่นมาเสริมอีก
ๆ ครับ อาจจะต้องติดตามประเมินผลกันยาวๆเลยเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ต้องดูผลกันต่อไปค่ะว่าจะสำเร็จตามเป้าหมายเรื่องลดฝุ่นได้มากน้อยแค่ไหน